เนาะน้องหมาน้องแมวก็น่ารักนะคะนะ ขอบคุณมากๆนะคะเนาะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้เด้อนะฝากเพื่อนๆไปให้กำลังใจน้องท็อปด้วยเด้อนะ สี่วิดีโอเองนะคะเนาะน่าจะเพิ่งทำเนาะช่องนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเด้อนะ ขอบคุณหลายๆนะ ขอบคุณนะคะมามามาเย็บอ่าเย็บแขนเสื้อกันเนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้กี่นาทีห้าสิบหก ห้าสิบหกพอดีนะคะเดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วเนาะ อ่าอีกหกนาทีนะคะหกหกนาทีเจ็ดนาทีเนาะแล้วก็มาเย็บแขนเสื้อกันก่อนนะ สวัสดีทุกท่านนะคะหลังจากที่เราเนาแขนเสื้อเรียบร้อยนะคะเนาะก่อนที่จะเนานะเราก็ต้องเดินหัวแขนก่อนนะคะเดินหัวแขนเนาะเราก็มาเนานะคะเนาวิธีเนาก็เนี่ยอย่าลืมนะคะหัวแขนจะต้องขยับไปด้านหลังนะคะเนาะวิธีเข้าแขนให้สวยนะ หัวแขนตรงนี้นะคะวนถอยออกไปข้างหลังนะคะส่วน ตรงรักแร้นะคะตรงใต้รักแร้ตรงนี้เนาะเราก็จะหมุนมาข้างหน้านะคะให้ตะเข็บเขาหมุนมาข้างหน้าเนาะข้างหลังนี่ก็คือหัวแขนออกไปข้างหลังนะคะแต่ใต้รักแร้เนี่ยหันมาข้างหน้านะคะทุกคนเนาะ ถ้าช่างมือใหม่มาดูย้อนหลังนะคะก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคะเนาะเราก็กลับเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเย็บนะเย็บแล้วเราก็ไปเจียน เจียนไปเข็บทิ้งนะคะแล้วก็นำไปโค้งนะคะเนาะ วิธีเย็บนะคะก็เย็บตามเส้นที่เราเนาเลยนะคะเย็บก็เริ่มจากตรงใต้รักแร้นี่แหละค่ะนะ เย็บเวลาเย็บนะคะก็อย่าดึงนะคะ เวลาเย็บนะคะอย่าดึงเออนะแขนเสื้อจะยามจะยืดนะเออรักแร้เขาจะยืดออกนะคะ อ่าดีไม่ดีก็จะอ้าทำให้อ้าได้เนาะ ก็เย็บหมุนไปตามรอยที่เรากลิ้งนะคะนะ ก็ประมาณนี้เนาะ คุณแฟรงกี้เห็นแล้วใช่ไหมคะเนาะ เห็นแล้วเนาะเวลาเย็บนะข้างล่างก็เหยียบแป้นธรรมดานะ เหยียบแป้นธรรมดาเนาะไม่มีอะไรนะคะเนาะขอบคุณเก้าล้านกำลังใจนะคะอีกเลิฟนึงอีกเลิฟนึงใครจะมาอีกเนาะนะ อ่ามาเย็บเย็บแขนเสื้อให้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไปโค้งแล้วก็ไปสอยเนาะ นำไปโค้งแล้วก็นำไปสอยนะคะ ขอบคุณอ่าคุณแฟรงกี้ด้วยเด้อนะ คุณคุณธนงทุกบ้านเลยนะคะขอบคุณคุณธนงทุกล่างทุกบ้านเลยเนาะ ขอบคุณคุณแล้วแต่วาสนาด้วยนะคะคุณรักจงรักสุดใจด้วยนะคะเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่มาจอดไว้ให้เนาะคุณชัยวัฒน์ด้วยนะคะคุณพึ่งด้วยนะคะคุณน่านนครด้วยนะคะคุณพักด้วยเนาะแล้วก็คุณแหม่มด้วยนะคะ อ่าคุณพี่ระวีด้วยพี่กาแฟด้วยนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยคุณคู่กันด้วยนะคะ ขอบคุณคุณคู่กันด้วยเนาะแล้วก็มีใครอีกเนาะนะ อ่ามีคุณ คุณน้องท็อปนะคะเนาะมีน้องท็อปด้วยนะคะที่มาส่งกำลังใจให้เนาะคุณจิตราลีลาชัยนะคะขอบคุณมากๆนะคะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกบ้านเลยเนาะขอบคุณคุณแหม่มด้วยนะคะคุณเฟรงกี้คุณละแต่วาสนานะคะ คุณธนงทุกบ้านเลยเนาะคุณนุ้ยพาลุยด้วยนะคะ ขอบคุณสุขลำด้วยเนาะคุณสุขลำนะคะขอบคุณมากๆนะคะเนาะ ขอบคุณวันนี้ไม่ได้ใส่ประแจให้ใครเลยลืมนะคะขออภัยด้วยเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะคุณชัยวัฒน์ด้วยนะคะคุณชัยวัฒน์น้อยคำเนาะคุณรักหนองคายนะคะ อ่าขอบพระคุณทุกกำลังใจเนาะที่มาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะสี่สิบห้าเลิฟแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะเนาะ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วนะคะ เย็บแขนแล้วเย็บแขนแล้ว เย็บแขนแล้วจะเสร็จแล้วนะคะ ก็อากาศเปลี่ยนนะคะเนาะก็รักษาสุขภาพกันด้วยเนอะนะ ช่วงนี้นะจะเข้าหน้าร้อนละนะฤดูแล้งมาแบบเต็มๆเลยนะคะปีนี้น่าจะร้อนมากเลยเนาะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ โอเคหลังจากนั้นนะเราก็จะนำได้เนาที่เราเนาไว้นะคะ ดึงออกเนาะดึงออกให้หมดนะคะแล้วเราก็ตัดนะคะ เจียนนะเจียนตรงนี้นะคะเจียนส่วนที่อ่าที่ยังเกินเนาะส่วนที่ใหญ่นะคะเนาะ อ่าส่วนที่ใหญ่นะเราก็จะเจียนออกแบบนี้เนาะ เห็นหรือเปล่าเอ่ยเนาะเหลือประมาณสักอ่าหนึ่งเซนนะคะตรงตะเข็บเนาะ ตะเข็บตรงนี้นะคะเหลือหนึ่งเซนแล้วเราก็จะนำไปโค้งนะคะเนาะ ไปโค้งแล้วก็นำไป อ่าสอยนะคะ